ก็ได้มา โอเค ดี แอล ซี รู้สึกว่ามันจะชื่อว่า It live under your house นะครับ เอ้ย under my house ก็คือมันแปลว่ามันอยู่ที่บ้านของฉัน มันอยู่ใต้บ้านของฉัน โอเค มาเริ่มเลย แสงยังเปิดอยู่แล้วก็ประตูก็เปิดลง เอ้ย เปิดขึ้นนะครับ เอ้ย เปิดอยู่ไม่ชอบแบบนี้เลยอ่ะ กด E โอเค ต้องเช็คแล้วว่าใครอยู่บ้านนี้ไหม โอเค เราเป็นคนนะครับ เป็นคนจริงๆด้วย นี่รถนะครับ อุ้ย อะไร กลิ่นบ้านวะเนี่ย เหม็นชิบหายเลย โอ้โห โอ้โห what the f- ไอ้เชี่ยวะเนี่ย ไอ้เหี้ย ไอ้คนต้องกินอะไรมาทำแบบนี้วะ โอ้โห มาหรือมาวะเนี่ย เราไม่ออกวะเนี่ย เอ้ย เอ้ย อ่า นี่รูครับ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งไปก่อน โอ้โห เลือดไหลเป็นทางเลย นี่ไง นี่คือทางที่มันมานะครับ เข้ามา ดีจังที่ประตูที่หน้าต่างยังเปิดอยู่อะ ฉันควรที่จะทำความสะอาดที่นี่ดีนะ หรือเปล่าวะ suffocate แปลว่าอะไรวะ อ๋อ suffocate แปลว่า นี่ไงผมคิดคิดคิดไว้จริงด้วย มันอากาศมัน มันกลิ่นศพเยอะครับ เหม็นหายใจไม่ออก ดีดีที่หน้าต่างเปิดไว้ ก็เลย ไม่งั้นเนี่ยคงตายไปแล้ว เพราะว่าเหม็นมากนะครับ เนี่ยมีแต่ศพทั้งนั้นเลยเนี่ย โอ้โห ตับไปใต้พุง นี่เอาเอาอะไรอยู่ไงวะเนี่ย โอ้ ทั้งชั้นเต็มไปด้วยพวกเลือดอะ มันเหม็นหมดเลย โอ้ my god จะไม่อยากรู้เลยว่าเกิดขึ้นที่นี่กันแน่ ไม่อยากรู้เลยจริงๆ มึงก็ออกไปซิ ไม่อยากรู้ว่ากูกลับแล้วเนี่ย ต้องเข้าไปรู้จริงๆหรอ ออกเถอะอ๋อออกไปได้จริงด้วย ต้องเข้าไปในบ้านของมันนะนะ โอ้พระเจ้า มึงคิดยังไงของมึงที่เข้าไป ไอ้นี่คือที่ไหนวะเนี่ย โอ้ย เข้าไปทำไม มึงเรียกตำรวจมาก็ได้ มึงเจอแบบนี้เนี่ย มึงเข้าไปก่อนเองทำไมวะเนี่ย หลุมลึกข้างหน้าของฉันเนี่ย มันดูเหมือนแบบไม่มีจุดจบเลยอะ ฉันมองอะไรไม่เห็นเลย แน่ใจนะว่าอยากจะเข้าไปในนี้ ก็ต้อง yes แล้ววะ โอ้ กด Z เพื่อคลานนะครับ โอ้ย เข้าไปทำหาอะไรวะเนี่ย หลุมมันก็ไม่ได้เล็กขนาด ไม่ได้เล็กขนาดนะครับ แต่มันก็เล็กกันแหละ ต้องคลานอะ หมวกของ หมวกของพนักงานก่อสร้างเหรอ บางทีมันอาจจะเป็น อาจจะมีโอกาสสักสักนิดนึงก็ได้ที่จะเป็นของเขาอะนะ ฉันกลับกลับหลังไม่ได้อีกต่อไปแล้ว ฉันต้องไปข้างหน้าต่อ โอ้ย มึงตามหาใครเนี่ย โอ้ย หลุมเหมือนมันจะกว้างขึ้นเรื่อยๆกว้างขึ้นกว้างขึ้นเรื่อยๆนะ ที่กูจะไม่มาเนี่ยบอกตรงๆนะ อุ้ย อากาศมันเริ่มหนักขึ้นเริ่มจะหายใจยากขึ้นเรื่อยๆ มันก็ออกไปสิกลับเถอะ ไม่กลับหรอก ผมกลับไปแล้วบอกแค่แหละ ไอเกมที่แคบไม่น่าจะเล่นเกมนี้ไม่ได้เลยเนี่ยมันแคบมากนะครับ นี่โอ้โหเนี่ยเนี่ยอย่างแคบ มันกว้างพอสมควรฉันคิดว่าฉันอาจจะผ่านไปได้ จะต้องเอาไฟฉายเนี่ย คาดไฟฉายเอาไว้แล้วก็คลานไปเหมือนตัวหนอน ฉันคิดว่าฉันทำได้นะ เอาล่ะเริ่มกัน เจ็ดบ้า โอ้ยทำทำไมเนี่ย แขนฉันเริ่มจะ เหนื่อยแล้วอ่ะฉันเริ่มจะแขนล้า พอแขนติดนะครับติดเพราะว่าขยับไม่ได้แล้วที่ทำได้อย่างเดียวก็คือต้องใช้ขานะครับในการดันตัวเองเข้าไป โอเค ไปใช้ขาดันปึ๊บ โอ้ยกูกูเข็ดมือเข็ดมือ บ้าเอ้ยมันเริ่มจะหายใจยากขึ้นเรื่อยๆยากมากขึ้นฉันไม่เหลือทางเลือกต่อไปแล้วอ่ะฉันต้องไปข้างหน้าเท่านั้นมึงเข้าไปอีกทำไมล่ะ อุ้ย โอ้เชี่ยแล้วเชี่ยเชี่ยเชี่ยฉันคิดว่าฉันติดอ่ะฉันขยับตัวไม่ได้ ฉันฉันติดบ้าเฮ้ยป้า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 ฉันติดฉันติดไอ้เชี่ย จะไม่อยากตายใน หลุมนี่จะต้องพยายามที่จะ คองประคองสติไว้ก่อน จะต้องหายใจให้เต็มปอด แล้วก็เป่าลมของฉันให้ตัวเล็กลงก็คือเอาอากาศในปอดเดี๋ยวให้ออกไปจะได้ผ่านไปได้ โอเค หายใจออกหายใจออกหายใจออก เดี๋ยวเดี๋ยวฉันดันครั้งสุดท้ายแล้วฉันก็จะออกจากที่ได้ เร็วดันไป เออเออโอเค ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าฉันสามารถจะออกจากตรงนั้นได้แล้วเย้ แล้วมึงก็กลับไปไม่ได้แล้วไงล่ะ โอ้ โอ้โอ้ ฉันไม่ชอบเสียงแบบนั้นเลยอ่ะมันอยู่ข้างหลังฉัน นี่ไงมันกลับไม่ได้แล้วปะ ทางที่เข้ามาเนี่ยถูกบล็อกแล้วฉันต้องหาทางอื่นเพื่อออกไปอีกบ้าเลยเชี่ย มึงเข้ามาทำไม มึงชื่ออะไรเนี่ย แต่ที่นี่ไม่ใช่มากกับบาลีแน่ครับมากกับบาลีแน่โดนแดกไปแล้ว เรียบร้อยเป็น เป็นแบบว่าอาหารเย็น ผ่านไป โอ้กระดูก กระดูกเนี่ยถูกล้อมไปด้วยดอกไม้นะครับ มันเหมือนเป็นโทเทมอะไรบางอย่าง ถ้านายมองใกล้เนี่ยมันเหมือนกับว่า มีวิญญาณออกมาจากหินเลยล่ะ มันคือวิญญาณจริงๆแหละ เหมือนฉันที่จะเหมือนฉันจะเข้าไปอยู่ในลัทธิอะไรสักอย่างแล้วล่ะ ฉันหวังว่า แปลว่าอะไรวะ The author of this world is home ไม่ใช่มันเลย ผมว่ามันจะไม่น่ากลัวแล้วกัน โอ้ น่าขนลุกสัสโอ้ย ฉันไม่เคยกลัวโลกฉันไม่เคยกลัวรูมาก่อนเลยนะแต่รู้สึกว่าที่นี่ทำให้ฉันรู้สึกขนลุกอีกแล้วอะ มันต่างจากอุโมงค์อื่นๆเลยล่ะฉันคิดว่า ฉันไม่คิดว่ามันเกิดจากการขุดนะ ฉันหาทางฉันหาทางออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด มันเข้ามาทำไม เข้ามาเพื่อ มันอะไรวะ มันคือก้อนกรวดนะครับมันมันดูนุ่มมากเลยอ่ะน่าจับจังเดี๋ยวก่อนจับหายแล้วนี่ อืม โอ้ my god ไปไหนก็แล้วกันกูจำทางไว้ก่อน เฮ้ย โอ้โห อุ้ย โอ้ชิต โอ้กระดูกเต็มหมดเลย โอ้ขนลุกกูไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วเจอกัน ไปดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงไปขึ้นไม่ได้ปะ ลงไปฝั่งนี้ นี่ก็ลงไปขึ้นไม่ได้ปะ ดูเหมือนกันแต่ผม ผมมาข้างหน้ากันแต่ดูข้างหน้ามีอะไรครับ นี่มันเป็นทางลงไปอ่ะไม่รู้จะลงกลับมาได้อีกไหม อ๋ออ๋อนี่ไงที่ทางเดียวกันใช่ใช่ใช่ หรือเปล่าวะ โอเคใช่ โอ้ย โอ้ย อย่างเงียบดิมันเงียบไปหรือเปล่า ที่พอกลายเป็นพอกลายเป็นคนนี่คือน่ากลัวมากนะครับเนี่ย พอเราเป็นพวกปีศาจยังไม่เห็นน่ากลัวเราเป็นฝ่ายไล่ล่าที่ถูกถูกล่านะครับ มีทางลงนะ ทางตันทำไมล่ะ นี่ไงทางลงโอเคลงไป เฮ้ย โอเค เสียงอะไรอะ โอ้ยอะไรก็ได้ เอากูออกไปเฮ้ย รู้สึกเหมือนข้ามไปยังอีกฝั่งหนึ่งของของโลกกันละ ฉันรู้สึกแบบนี้มาก่อนคุ้นๆนะ ตั้งแต่ฉันเด็กอะฉันก็ ฉันก็เลยอะไรวะ something magical about it เหมือนกับว่าตอนฉันเหมือนตอนฉันเด็กๆเลยแหละฉันได้เข้าไปยัง ตึกที่ถูกทิ้งร้าง ฉันเกือบตายในตอนนั้น มันเป็นเหมือนแบบตัวพยาบาลที่ถูกทิ้งร้างอะนะ เป็นที่ที่พวกวัยรุ่นใหญ่ชอบที่จะเข้าไป แล้วก็ปีนขึ้นไปบนหลังหลังคาแล้วก็ดื่ม กินดื่มเหล้ากินสูบบุหรี่ดูสูบยาอะไรวะเนี่ย แล้วก็มองไปยัง ดวงดาวข้างบน เนี่ย จะไม่ได้ไปบนหลังคานะ สนใจชั้นใต้ดินมากกว่า ก็เลยลองลงไปด้วยตัวเองดู บางบางครั้งเนี่ยการลงเข้าไปในรูแบบนี้เนี่ย ฉันควรจะหยุดแล้วก็ปิดไฟฉายดีกว่า So one day I stood once again in และ ในอีกวันต่อวันในอีกวันมันสักวันหนึ่งเนี่ยฉันก็ ลุกขึ้นมาแล้วก็ เผชิญกับความมืด แล้วก็ฟังเสียงลม ทะลุผ่านหลุม อะไรของมึงเนี่ยมันเริ่มเริ่มอะไรเนี่ย ในนั้นฉันก็ได้ได้ยินเสียงเหมือนกับเป็นเสียงของใครบางอย่างเสียงอะไรบางอย่างที่ตะโกนดังมาก มันมันเหมือนเสียงของการกระทบกันของเหล็กเลยล่ะ มันทะลุมา ฉันได้ยิน ฉันรู้สึกกลัวมากกลัวแบบกลัวแบบจินตนาการไม่ได้ละ ฉันก็เลยเริ่มขอร้องขอร้องขอความช่วยเหลือ แต่ก็ไม่มีใครตอบกลับมา เมื่อฉันออกมาเนี่ยฉันก็ เจอทางไปยังอีกฝั่งหนึ่งของตึก เมื่อฉันออกมาเนี่ยฉันก็ได้เห็น ตึก ตึกครึ่งของตึกเนี่ยถูกทำลาย พังลงมา มีวัยรุ่นมากมายตาย พวกเขานั่งอยู่บนหลังคาตอนที่ฉันตอนที่ตึกเนี่ยถล่ม หลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ย ฉันก็เริ่มที่จะเสี่ยง เสี่ยงมากขึ้นฉันชอบการที่อะดรีนาลีนของฉันเนี่ยหลั่งฉันก็เลยตัดสินใจที่จะ กลายเป็นตำรวจ เพราะว่ามันทำให้ฉันเนี่ยได้มีโอกาสที่จะได้เจอกับความตาย แต่ที่หลุมแบบนี้เนี่ยมันเหมือนมีบางอย่างแตกต่างออกไปอ่ะ ฉันไม่รู้สึกแบบนี้มาก่อนเลย มันให้ฉันมันทำให้ฉันเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ทำให้ฉันเนี่ยกลัวในเวลาเดียวกัน ก็คือมึงโอ้โห กูว่าแล้วทำไมมึงถึงลงมาเองคนเดียว มึงแม่งโรคจิตเหมือนกันนะเนี่ยทำเป็นเล่นไป อยากตายอยากอยากเสี่ยงตายบ้างเถอะ แม่ ที่เสี่ยงตายของจริงแน่มึงอะ เดี๋ยวกันอุ้ย รู้สึกว่าอากาศเริ่มเปลี่ยนไปแล้วอาจจะมีทางออกก็ได้นะ อีกแล้วเหรอ ลุมอีกแล้วเหรอพี่ นี่ปะนี่ไง ไอ้ทางเปิดนี่มันกว้างกว้างมากเลยอะกว้างกว่าอันก่อนอีกฉันต้อง เข้าไปเข้าไปเลย เข้าไปเลยสัตว์ กูออกที่ได้ออกไปเลย ฉันได้ยินฉันรู้สึกถึงอากาศข้างนอกเนี่ย เริ่มไหลผ่านถ่วงฉัน โอเคไป ได้ตายจริงแน่มึง ยังไม่เจอตัวตัวหลักเลยอะ นี่ ไอ้ทางเนี่ยมันกว้างมากกว้างกว่าอันก่อนอีกเพราะงั้นเนี่ยสิ่งที่ควรทำทั้งหมดก็คือไม่ควรจะแพนิคเหมือนครั้งครั้งก่อน เอาดิ อะไรอะ อะไรคืออะไร มึงเจออะไร โอ้ไม่นะไม่ไม่ไม่หิน ไปไปเร็วไปเร็ว อ๋อ อะไรอะอุ้ย หินตกเหรอ ฉันหวังว่าข่าวฉันจะไม่หักนะ ตายอันนึงเหมือนจะรอดออกมาได้วันนี้ถ้าถ้าฉันอาจจะดันออกไป ดันอ้า ฟักเจ็บชิบหายเลยเออมัน มันไม่ได้ผลอะ เออ เออขาติดติดนี่ไง เอาไงดีวะ ติดอะโอ้ยช่วยด้วย ไปไปช่วยมึงอยู่ในหลุมเนี่ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย ขากูโอ้ ช่วยฉันด้วย ห้าชั่วโมงหลังจากที่ติดนะครับ เข้ามาทำไมวะเนี่ย ทุกอย่างมันเริ่มจากอะไรวะเนี่ย ฉันถูก ลาออกจากงานได้สองเดือน I've been out of work ฉันไม่มีงานมาสองเดือนแล้วอะ ที่มีก็แค่เคสไม่กี่อย่าง ที่มันก็ไม่สนใจเลย แต่มันก็จ่ายน้อยมาก ฉันคิดที่อยากอยากที่จะกลับไปทำเป็นทำงานตำรวจครั้งหนึ่ง แต่ว่าคงไม่มีใครที่จะให้ฉันเข้าไปทำงานที่เดิมหรอก เพราะว่าทั้งทั้งเมืองเนี่ยก็จำเป็นสิ่งก็คงจะไม่ลืมเป็นสิ่งที่ฉันได้เคยทำเอาไว้ แล้วก็ได้มีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาสีหน้าของเขากลัวมากกลัวมากด้วย เขาบอกว่าเขาชื่อจอห์นนาดาและเขาทำงานที่ไซต์ก่อสร้างนอกเมือง นาดาบอกฉันว่าเขาทำงานอยู่กับเพื่อนคนหนึ่ง ชื่อว่าบ๊อบ แต่บ๊อบเนี่ยก็หายไป นาดาก็เลยไปหาตำรวจ ซึ่งตำรวจเนี่ยก็พยายามที่จะไปเสร็จเพื่อจะช่วยเขา ไปเสร็จจะช่วยเขา เขาไม่ได้เป็นคนแถวนี้อ่ะ ที่จริงก็เป็นแค่คนนอกไว้ซ้ำ นาดาเนี่ยก็ทำงานของเขาไป บ้านเขาเนี่ยก็เสร็จบ้านที่เขาสร้างเนี่ยก็เสร็จนะครับ แล้วเขาเนี่ยก็ได้เงินมา และตอนนี้เขาก็เขาก็มาหาฉัน เขาต้องการที่จะให้ฉันเนี่ยตามหาเพื่อนเขาให้หน่อย ฉันก็เลย ถามเจ้าของบ้านเนี่ยบ้านบ้านที่นาดาเป็นคนสร้างเนี่ย บางทีเนี่ยพวกเขาก็เลยอาจจะรู้บางอย่างก็ได้ฉันก็เลยมาที่บ้านนั้น แล้วฉันก็ติดอยู่ที่นี่ยังไงล่ะไอ้บ้าเอ้ย บ้าเอ้ยฉันฉันจะยอมแพ้ไม่ได้นะฉันต้องออกจากที่นี่ได้ ไป เออ ออกไม่ได้มันติดอะ ออกมาดูว่า Come on ฉันจะไม่ตายอยู่ที่นี่ ที่หลุมโง่ๆหรอก เออมาไม่ตายก็ไม่ตายวะเอาเลยเอาเร็วนิดเดียว เข็ดมือเนี่ย เออเอาเอาเร็ว มันน่าจะออกไปแล้วนะฉันฉันฉันอิสระแล้วเออเออ what อ๋อเย้มันได้ผลเว้ย เออ โคตรรู้สึกดีเลยว่ะ เออ ไป เฮ้ย เสียงเพลงมาไงอะ เสียงเพลงอะไรอะ อ๋อแต่ว่าอยู่ใกล้ ใกล้บนแล้วใช่ไหม ใช่ไหม โอ้ย รีบไปดีกว่าผมว่าไม่อยู่แล้วไปดิ ไอ้กลัวไม่ไม่ไล่ไล่หลังใช่ไหมอะ ไหนถึงวะ นานไปเป้า อะไรเสียงอะไรอะ ไม่มีเพลงไง ผิดไปเนี่ย มีทางไหมเนี่ย เดี๋ยวลองเดินไปก่อนดูแล้วกันนะครับแล้วกันนะครับ เดินไปเรื่อยๆแล้วกัน โอเคเพลงเริ่มหายแล้ว เอ้ย อิสระในที่สุด รู้สึกดีจังที่ อะไรวะ Let your arm out ฉันออกมาแล้วแหละฉันรู้สึกมีความสุขมากที่ออกมาข้างนอกได้ที่จะได้กลับไปที่นั่นอีกครั้งหนึ่งไม่มีทางกูไม่กลับไปหลุมอีกแล้ว อาจจะมีถนนอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งที่ต้องตามหาความช่วยเหลือ แล้วก็เอาตำรวจเนี่ยมาจับมาทำการทำงานพวกมัน มีปืนไหมเนี่ย อุ้ย What the fuck is going on นี่มันข่าวฉันนี่หว่าฮะ ป้าฉันอยู่ที่นี่เหรอฉันอยู่ที่นี่ที่อยู่ที่อยู่ที่นี่เหรอ ป้าโอ้โห ไอ้เหี้ยมันแค่ฝันไปนะครับ โอ้ my god ไม่น่ามาเลยมึงตายแน่ บ้าเอ้ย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 เต็มไปหมดเลย ฉันเกลียดที่นี่ ฉันเกลียดหินนี่ฉันเกลียดฝุ่นนี่ ฉันเกลียดร่างกายฉันที่มันกระจอกงอเหลือเกินฉันเกลียดทั้งหมด ฉันต้องการจะลุกขึ้น ฉันต้องการความแก่ของฉันกลับคืนมาฉันต้องการเข่าของฉัน ฉันต้องการจะงอเข่าของฉันเหรอ ขาฉันเจ็บมากเลยอ่ะฉันต้องการจะงอเข่าของฉันฉันเกลียดฉันเกลียดทุกอย่างเลย เอาฉันออกไปจากที่นี่ได้เอาฉันออกไปใครก็ได้ช่วยด้วยเอาฉันออกไปที่ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยใครก็ได้ ไม่มีทางที่ใครได้ยินหรอกไม่มีทางที่ใครได้ยินแน่ๆฉันติดฉันติดอยู่ที่นี่ฉันติดไป จะมาที่นี่ยังไงกันนะ ไม่จบที่นี่ยังไงกัน จะลงไป ต้องการอะไรกันแน่นะ ฉันจะความช่วยเหลือฉันต้องการที่จะตามหาคน ทั้งหมดคือแค่นั้นเองอะทำไมฉันถึงไม่เรียกตำรวจมาวะทำไมฉันถึงไม่หนีไป ฉันต้องการจะเป็นฮีโร่เหรอ ฉันต้องการจะเป็นประโยชน์อีกครั้งหนึ่งเหรอ ช่างหัวฮีโร่เถอะช่างหัวมันด้วย ไม่ใครต้องการฮีโร่หรอกฮีโร่อะโดนติดที่นี่เนี่ยในหลุมแล้วก็ตายเนี่ยเหรอฮีโร่ ฉันต้องลงไปยัง dungeon เหมือนกับ dungeon ของ Battle Dragon เลยอะ ฉันคาดหวังที่จะเจอเรื่องน่ากลัวน่ากลัวที่นี่ อยากจะเป็นคนที่จะ จับไอ้พวกฆาตกรแล้วก็สู้กับมัน ฉันอยากที่จะปราบอาธรรม นั่นแหละคือสิ่งที่ฉันถูกสอนมาไม่ใช่เหรอ นั่นคือสิ่งที่ฉันเตรียมตัวมาไม่ใช่เหรอไม่ใช่ไอ้หลุมโง่ๆนี่อะ ตอนนี้อาจจะเป็นแค่ไอ้โง่ก็ได้ บางทีนี่แหละที่ฉันต้องการ ฉันต้องการจะตาย เพราะว่าฉันเนี่ยเบื่อทุกอย่างแล้วเพราะว่าฉันไม่มีงานเหรอ หรือว่าไม่มีใครต้องการฉันเลย ไม่มีใครต้องการฉันเลย ที่นี่ต้องการฉันไอ้หลุมนี่ต้องการฉัน ฉันเหนื่อยแล้วฉันเหนื่อยมากด้วยแต่ฉันก็จะปิดลงแล้วฉันต้องฉันต้องพักแล้วล่ะ อือหือยี่สิบชั่วโมงครับ โอเคเธอตื่นแล้วสินะฮะ ฉันรอเธอมานานแล้วแหละนะ Been waiting for me just ไม่รู้ไม่ไม่รู้ว่าเธอจะรอฉันนานขนาดนี้นะ ใครอ่ะช่วยใครช่วยด้วยเอาฉันออกไปที่อุ้ย เอาหน้านี่อย่าเพิ่งเร็วขนาดนั้นสิ เธอชอบที่นี่ไม่ใช่เหรอฮะ ที่อยู่ที่นี่นานมากแล้วนะ คิดว่าเธอชอบที่นี่หรือเปล่าเนี่ย ช่างหัวมึงสิวะ โอเคงั้นเดี๋ยวฉันไปก็ได้ ไม่ไม่ไม่ได้โปรดได้โปรดอยู่เถอะช่วยฉันด้วยฉันติดอยู่ที่นี่ ได้โปรดอย่าไปอย่าไปเลยนะฉันขอโทษฉันขอโทษอย่าไปเลย โอเคเธออยากฉันอยู่ใช่ไหมล่ะ Want me to stay it one get out here อ๋อคือมันไอไอไอเจ้านั่นน่ะอยากฉันออกมาฉันอยากให้ฉันอยู่ มันอยากให้ฉันอ๋อมันอยากออกจากที่นี่ใช่ไหม ใช่ได้โปรดได้โปรดฉันไม่รู้จักว่าเธอเป็นนายเป็นใครอ่ะหรือว่านายทำอะไรไปบ้างฉันไม่เห็นทั้งนั้นแหละฉันไม่เห็นทั้งนั้นเลยแค่มาฉันออกไปจากข้างนอกให้ได้แค่มาฉันออกไปจากที่นี่ได้ทีได้โปรดเถอะ ได้โปรดช่วยฉัน ด้วย เธอ โอ้คือมันคิดว่าฉันเนี่ยเป็นเจ้าของที่นี่อย่างนั้นเหรอ <laughs> โอ้ไม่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  ฉันเป็นแค่ผู้ผ่านทางเฉยๆแล้วจะเซเอาเป็นว่าไอ้เจ้าของหลุมแบบนี้เนี่ยเขาไปทำธุรกิจอยู่นะธุรกิจครอบครัวนะ แต่ว่านายก็จะ You can have a house without master แต่ว่านายคง มีบ้านที่ไม่มีเจ้าของไม่ได้ใช่ไหมล่ะใช่ไหม ฉันจะพานายออกจากที่นี่ได้นะบอกไว้ก่อน แต่ฉันน่ะต้องการ ให้นายเนี่ยบางทำอะไรบางอย่างให้ฉันหน่อย อะไรก็ได้อะไรก็ได้บอกมาเลยให้ฉันออกจากที่นี่ได้ก็พอ อะไรก็ได้ใช่ไหมล่ะงั้นเห่าเห่าหน่อยสินิกเห่าซิ อะไรนะ ฉันคิดว่านายติดอยู่ที่ซะอีกนะ นายไม่ได้หูหนวกใช่ไหมล่ะเห่าสิเห่าอ่ะเห่าออกมาเห่าฉันหน่อย อย่าออกจากที่ไม่ใช่เหรอไหนล่ะเห่าสิ โอ้เป็นต้องเห่าด้วย วู้วู้ ดังอีก วู้วู้วู้ วู้ พอจะยังอีกดังอีกมันต้องดังมากกว่านี้ วุ๊บวุ๊บ ไอ้เชี่ยโคตรน่าสมเพชเลย ดังอีกดังเห่าดังเห่าให้ดังสุดไปเลยดังเห่าไป วู้ พอใจไหมโอ้โหโอ้เห่าจนคอแตกวะเนี่ย อุ้ยเหี้ย ใช่แล้วเห่าเห่าอีก เห่าแล้วก็เสียชื่อของแกไปซะจากนี้ไปนายจะสูญเสียทุกอย่าง นายจะไม่มีอดีตและอนาคต นายจะกลายเป็นชีวิตที่ น่ารังเกียจหิวโหยและเหงาหงอย และนายต้องรับใช้พวกเราเป็นเวลาสิบสามปีหลังจากนี้ แต่ถ้ากลับกันฉันจะทำให้นายเป็นอิสระ จากหินเหล่านี้ และเลือดเนื้อของนายจะกลายเป็นของพวกเรา จงจำเอาไว้ เลือดเลือดเนื้อของนายเนี่ยเป็นของพวกเรา ฉันเปิดตามาแล้วก็จะอยู่ที่นี่อีกแล้วที่บ้านอีกครั้งหนึ่ง ความรู้สึกที่ดีจริงๆ อ๋อนี่คือ โอเคก็คือหลุมนี้ ฉันชอบหลุมนี้มากเลยแหละทุกชอบทุกอย่างนี่ของมันเลย It's disgusting me ฉันอยากจะออกไปข้างนอกที่แล้ว นี่ไงออกมาแล้ว ในสุดฉันออกมาแล้วอากาศมันช่างดีเหลือเกิน ฉันอยากฟังเสียงของต้นไม้กระทบกัน ฉันอยาก รับลมรับความหนาวที่กระทบผิวหนังของฉัน อย่างไรก็ตาม นี่แหละคือโมเมนต์เดียว ตอนฉัน เสียสมาธิ ฉันก็รู้สึกสับสนที่จะอยู่กันแน่นะ ยังไงก็ตามเถอะ ฉันไม่รู้หรอกว่าฉันคิดอะไรอยู่ ฉันต้องรู้คำนั้นให้ได้ คำเหล่านั้นเนี่ยก็อยู่ขึ้นมาเข้ามาในหัวของฉัน ฉันงงมากเลยว่าฉันเนี่ยรู้คำนั้นได้ยังไง ฉันเริ่มรู้สึกเจ็บปวดขึ้นมา ความหิวเริ่ม ก่อตัวขึ้นในใจของฉัน <laughs> มันหิวมากขึ้นและก็มากขึ้นเสียงในหลุมอ่ะบอกฉันว่าให้ฆ่าใครก็ได้ในบ้านหลังนั้นซะ ฉันต้องทำอย่างนั้นเลยอ่ะ แต่ว่าฉันก็หิวมากเลย พอแล้วไอ้ฉันเริ่มที่จะหยุดที่จะเข้าใจตัวเองแล้ว บางอย่างที่จะบางอย่าง ผลักดันฉัน ขับเคลื่อนฉัน ให้ฉันทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเมื่อฉันหยุดเนี่ย เหมือนพวกเขาเหมือนจะออกไปข้างนอกอะนะออกไปเดินเล่น ฉันต้องกลับไปหลุมฉันแล้วถ้าก่อนที่เขาก่อนที่เขาจะเห็นเขาเห็นฉัน ฉันก็อยากอยู่ที่นี่นะ อยากอยู่ที่นี่สักหนึ่งนาทีอ่ะ ฉันอยากอยู่ที่นี่ ไม่มีประโยชน์ที่จะหันหลังกลับหรอก ฉันหิวมากเลยตอนเนี้ย ฉันต้องทำสักอย่างหนึ่ง ฉันต้องกินคนสักคนหนึ่ง ถ้าฉันมีทางเลือกก็ ก็อยากกินคนนี่ไง นี่ไงนี่ก็เรานะครับ เราก็จะไปกินคนแน่ๆคนเนี้ย คนที่มาเดินเล่นนะ Thank you for playing the end นะครับ โอเค ผมก็จบแล้ว ทั้ง ดี แอล ซี ทั้งหลักแบบงงๆนะครับ ผมซื้อตอนไหนวะเนี่ย ผมจำไม่ได้ ก็คือมันเป็นลูปนะครับ แบบว่ามีคน มีคนมาที่หลุมนะครับ โดนจับเนาะ กลายเป็นหนอน แล้วหนอนก็ไปกินคนนะครับ สิบสามปีแล้วค่อยออกมา สิบสามปีก็น่าจะเป็นโคคูนที่เป็นศพนะครับ เป็นเหมือนคนยายแก่ๆที่ตาย ตายในหลุม แล้วก็จะมีคนลงมาที่หลุมแล้วก็กลายเป็นปีศาจใหม่นะครับ แล้วก็วนลูปไปเรื่อย โอเค ก็เข้าใจแล้ว แต่เรายังไม่รู้เลยว่าไอ้ตัวที่ทำที่เปลี่ยนคนเป็นหนอนเนี่ยมันมันเป็นตัวอะไรนะครับ แต่น่าจะเป็นปีศาจแหละ น่าจะเป็นปีศาจเฉยๆนะครับ โอเค ก็จบแล้วครับ เอ่อ เกมนี้นะครับ ก็เล่นทั้งเนื้อหลักก็ ดี แอล ซี เลยนะครับ ก็ โอเค ก็ไว้เจอกันใหม่เกมหน้ากันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ see you เหนื่อยเว้ย <laughs>